ครับ มื้อนี้ก็ปิ้งเห็ด เห็ดไข่สองดอกกับเห็ดกอ เห็ดระโงกเนาะครับเนาะ ก็พอดีตำแจ่วเนาะครับเนาะ ตำแจ่ว อิ่มอยู่ดอกครับผู้หนึ่งครับ ครับ อันนี้ก็คือแกงเห็ดเผาะเนาะ แกงเห็ดเผาะได้หม้อหนึ่งครับ หม้อใหญ่ครับ หม้อใหญ่เนาะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำบ่เจาะ ครับ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชม แกงเห็ดเผาะใส่จังหันมื้อนี้เนาะ แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำบ่เจาะ ครับ มื้อนี้ก็เก็บเห็ดเผาะ ตื่นได้มากิจกรรม กิจวัตรประจำวันเนาะ แกงเห็ดเผาะมื้อนี้ ใส่จังหันเพิ่น แนวตักก็ครับ ของโบราณเนาะครับเนาะ ของโบราณ หางก็งามเนาะครับ บวย แนวตักเนาะ เป็นทรพีแทนทรพีก็ได้ครับ เพราะว่าเฮาติซิม เวลาเฮาซิมเนาะ เฮาก็ตักหน่อยๆ ซิมเนาะ แทนทรพีก็ได้ เป็นของทันสมัยเนาะ ของโบราณเนาะครับเนาะ ของโบราณครับ ใบโมงเนาะครับ ต้มแกงใส่ใบโมงครับ มะขามก็สะสมพอดโพดเนาะ มะขามเนาะ ต้องเอาใส่ใบโมง ของป่าๆ ของพื้นบ้านครับ มื้อนี้ก็ผู้ใดอยากก็มากินนำกันครับ มาจังหัน วัดป่าด่านเม็กเด้อครับเด้อ วัดป่าด่านเม็กเนาะครับเนาะ บ่ตักก็ได้เนาะครับ เทหม้อก็ได้ บ่ยาก เทหม้อใหญ่ลงปึ๊บบาดเดียวก็ได้เนาะครับ เพราะว่ามันสิบ่ล้นอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเบิ่งคือสิบ่ล้น หม้อนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้ครับ ตักใส่ถ้วยได้สองถ้วยบักใหญ่ครับนี่ ใบอ่อนๆ ออกเนาะ ครับ ใบโมงอ่อนเนาะครับ แซ่บๆ ครับ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าขวดเนาะครับเนาะ น้ำขวดมันคือจั่งแซ่บครับ กูว่าคันเฮ็ดเอาเองคือจั่งบ่แซ่บเนาะ ครับ มื้อนี้เป็นพ่อครัวคือเก่านะครับ ตื่นได้ก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วๆ ก็หาเก็บเห็ด นึ่งค้างหม้อข้าวไว้หาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ เก็บเห็ดแล้วๆ ก็มานึ่งมาซายเนาะ มาแกงเห็ดเนาะ ทางนี้ก็เป็นแนวไล่ยุงเนาะครับเนาะ แนวไล่ยุง ไม้ยัดเข้าเนาะ ซั่วไม้ที่หมดนี่ก็ โอ้ ได้หลายชั่วโมงเนาะครับ ไล่ยุง ยุงหลายเนาะ หน้านี้หน้าฝนครับ มื้อนี้ก็คือมาจากจี้จ่อยกับท่านผู้ชม แกงเห็ดเนาะ ผู้ใดอยากแกงเห็ดเผาะก็มากินนำกันครับ อยู่วัดป่าด่านเม็กเนาะ พอดีแกงแล้ว เห็ดไข่ก็ตำตอนเที่ยงเนาะครับเนาะ ครับ แกงใส่ใบม่วงอ่อน ก็พอได้กินครับ อยู่หน้าปู่ทวดนี่ล่ะ หม่องผู้ใดออกผู้ใดเข้าก็ได้หมดอยู่หม่องนี้เนาะ คือจั่งเพิ่นอยากให้มาชมบารมีของเพิ่นนี่เนาะ ผู้ใดมาก็มาเห็น ผู้ใดมาก็มาเห็นเนาะ งานปั้นของแอด แล้วก็ปู่เวสสุวรรณ ปู่ทวด หลวงปู่โลกเทพโลกอุดรเนาะ หลวงปู่ประธานองค์ใหญ่ๆ เนาะ คือวัดเพิ่นก็สร้างขึ้น ก็คืออยากให้คนมาเห็นเนาะครับเนาะ เห็ดก็ดีก็อยากให้คนมาเห็นมาชมปู่นำ มาว่าสิเป็นร้อยๆ คนล่ะครับ แต่พัดเห็ดออกมาหาเคลียร์อยู่หม่องเดียวกันนี่ก็ยังได้อยู่คือเก่า เมื่อวานนี่ก็สองคน เมื่อวานนี่เนาะ ผัวเมียสองคนนี่ มาเคลียร์ล้อมกันก็ยังได้คือเก่าครับ ครับ ช่วงนี้พาท่านผู้ชมจ๋ายี่จ่อยเนาะครับเนาะ ถ้าหากสนใจก็เป็นงานปั้นเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็พระพุทธเจ้าน้อยก็แล้วแล้ว เหลือแต่สิเฮ็ดดอกบัวเนาะ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งทีหนึ่งอีกเนาะ ช่วงนี้พาท่านผู้ชมชมด้านข้างเนาะครับเนาะ ครับ พาชมด้านหน้าอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดดอกบัวเนาะครับเนาะ ตกแต่งคือเอาเหล็กมาเสียบ มาฝากเนาะ ฝากเหล็ก ฝากเหล็กแล้วก็สิเฮ็ดเป็นแท่นดอกบัวเนาะ พาท่านผู้ชมชมใกล้ๆ เนาะครับ พระพุทธเจ้าน้อย บุดดาเบบี้เนาะครับเนาะ พระพุทธเจ้าปางประสูติเนาะ ครับ ปั้นด้วยฝีมือล้วนๆ เนาะครับ บ่มีพิมพ์เนาะ แอดปั้นด้วยฝีมือล้วนๆ ถ้าหากสนใจก็มาติดต่อได้ครับ เบอร์โทรก็ 06 272 69206 เนาะครับ เบอร์โทรเนาะ พาท่านผู้ชมชมในรอบอีกทีหนึ่งเนาะ ทางนี้ก็ปู่ทวดเนาะครับ ทางนี้ก็ปู่เวสสุวรรณ ทางพี้ก็หลวงปู่เทพโลกอุดรเนาะครับเนาะ คือแกะพิมพ์เมื่อวาน แกะพิมพ์แล้ว เนื้อตาเพิ่นก็บ่มีเนาะครับ แอดก็เลยมาแต่งให้เมื่อวานนี่เนาะ ก็เป็นรูปมีตาแล้ว ก็เอาสีดำแต้มก็คงสิเห็นสีหน่วยตาลูกแก้วเนาะ ครับ ด้านนี้ก็คืออาจารย์เพิ่นก็พ่นสีดำเนาะ เพิ่นทันได้แต่งแล้ว คือสิเก็บรายละเอียดไปเรื่อยเนาะครับ ถ้าหากบ่มีฝน อยู่นี่ฝนตก 2 อาทิตย์แล้วเนาะครับ บ่ทันได้เซาเทื่ออยู่ เพิ่นก็เลยหาจังหวะเฮ็ดงานบ่ได้เนาะ พญานาคก็เลยบ่ทันได้แล้ว ครับ เพิ่นก็สิคอยแต่งแผงหลังไปเรื่อย แต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะครับ เพิ่นก็สิเก็บงานละเอียดไปแน่ แล้วก็แอดก็สิมาเติมทีหลังเนาะ บัดสุดท้ายเนาะ ก็บัดสุดท้ายคือสรุปคือแอดสิมาแต่งเนาะ นี่ก็คือพระพุทธเจ้าใหญ่องค์นี้ก็สามองค์เนาะ สามองค์ปางสะดุ้งมารนี่ก็คือแอดมาปั้นไว้แต่ 3 ปีเนาะ ครับ หากสนใจก็ติดต่อได้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ